สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูป๊อปค่ะ วันนี้คุณครูป๊อปก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้ หน่วยวันลอยกระทง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทง ลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง โดยส่วนใหญ่จะตรงกับเดือนพฤศจิกายน เด็กๆคะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่าปีนี้วันลอยกระทงตรงกับวันที่เท่าไหร่ เก่งมากค่ะ วันลอยกระทงปีนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลอยกระทงเป็นประเพณีที่สำคัญของไทย เพื่อให้ความเคารพและความขอบคุณน้ำที่อำนวยประโยชน์ต่างๆต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ รวมทั้งเป็นการขอขมาน้ำที่มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์หรือทำความเสียหายแก่น้ำ เช่น ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำ เช่น การใช้กระทงที่รักษาสิ่งแวดล้อม อาจจะเป็นกระทงใบตองที่ทำจากต้นกล้วย กระทงขนมปัง สามารถนำเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะคะ แต่จะมีกระทงบางประเภท เช่น กระทงที่ทำมาจากโฟม โฟมมีการย่อยสลายนานจึงไม่นิยมนำมาลอยกระทงนะคะ ต่อไปจะเป็นการทำความสะอาดตามแม่น้ำลำคลอง เช่น ขุดลอกคูคลอง เก็บขยะรอบๆแม่น้ำ และเด็กๆไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำ จะทำให้แม่น้ำเน่าเหม็น ถ้าเราไม่มีน้ำกินน้ำใช้ เราก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะเด็กๆ ประเภทของกระทง กระทงก็มีหลายชนิดหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระทงดอกบัว กระทงดอกไม้ กระทงใบตอง กระทงผัก กระทงขนมปัง กระทงไอศกรีม กระทงกะลามะพร้าว โดยกระทงแต่ละประเภทจะมีส่วนประกอบที่เหมือนกันคือ ใบตอง ดอกไม้ ธูปและเทียน
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งที่สำคัญของประเทศไทย วันลอยกระทงปีนี้เด็กๆก็อย่าลืมออกไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ที่สำคัญก่อนออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันโรคกันด้วยนะคะ หรือเด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ลอยกระทงออนไลน์ได้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตนเอง แล้วก็ลดขยะในน้ำด้วยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน่วยถัดไป สวัสดีค่ะ
กระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ